ได้แล้ว โอ้กระต้องพ่อกระต้องกระต้อง
ต้องกันเด้อ ครับพี่น้อง
มาแล้วจ้า
พอขุดโกงครับเลิกไม่ ซ้อนๆครับตัวนี้แหละ
พ่ออย่าหลุดไปต่อหน้าต่อตาเด้อ
เห็นบ่พี่น้องคนนะ
โอ้ยยังล่ะพ่อ
อีนาคอนด้าอยู่ตามน้ำนะลูก โอ้เลิกอยู่เด้
บ่ไป จะเห็นมันอยู่นิ่งอู้อู้ดินแรงดินแรงอุ้ยอุ้ยพ่อพ่อพ่ออู้
ตัวปลาดุกนะ โอ้โห
โอ้ my gosh
ปลาดุกไงพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิมว่าเราไปยามเบ็ดคือเก่าละครับวันนี้ครับลูกสาวคือเก่าครับ กำลังจะแจ้งครับ แจ้งแล้วว่าเนาะลูก ไปเว้าแล้วก็ไปแล้วได้ครับพี่น้องมาสวยแล้วจังหน่อยนี่
สวัสดีค่ะ
กดน้ำเหมียวแล้วเนาะลูก
กินแล้ว มาฮอดแล้วเด้อจ้า
มาฮอดน้องกุดกว้างแล้วได้ครับมื้อนี้พาลูกสาวมายามรอน้องกุดกว้างนี่แหละครับ
รีสอร์ทหลังที่หนึ่ง ได้บ่น้อ
มีดีเซอร์หลายมือมาลองเบิ่งกันนะเถอะเนาะ เสียงตากิ้งเอากับโง่บ่
ไปขอเริ่ม
ที่เสียงอยู่ฟ้ากูนพุ่น
บรรยากาศตอนประมาณ6 โมงเช้าจ้ะ
อ๋อหลังแรก มีคือเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลงไปเดีอยู่
ได้พ่อ
หลังอยู่หันเบ็ดลาปังสร้างพี่น้องพุ่น
อุ้ย
ปลาผลเลยลูกคือเสียงดินทั่วๆ
ได้แล้ว โอ้กระต้องพ่อกระต้องกระต้อง
ต้องกันเด้อ
อู้อู้
ปะคอได้ลูกนี่ปะคอ
พ่อใส่ลงไปบ่ได้
ได้โอ้มีที่เชื่อบูด
ใส่บ่ได้ใส่เกลือบูด
เอาสนะ
ตักมาเลยพ่อตักมาเลย
ว่ามันละมีได้จักตัวแล้วยามมาเป็น10หลังแล้วครับพี่น้อง
มาแล้วจ้า
พอขุดโกงครับเลิกไม่หุ้ย
ไอ้
แต่ว่าหลังนั้นเบ็ดลาปังซางจังนั้นมันป่าไปเลยกินพี่น้อง
ปลาข้าว
เดี๋ยวแนวธรรมัดขันเบ็ดก่อน
ปลาข้าวกินไปแล้ว
มีปลาขาวมีเห็นตื่นปะนี่เลย
เอามันอยากมาเปลี่ยนบรรยากาศ
<laughs> คือตัวมันขึ้นมาตายอยู่หันบอกตอนนั้น
นี่จ้าได้แล้วหนึ่งตัวจ้า
ตอนมากับน้องจอน ปลดได้แล้วได้ครับพี่น้องตัวนี้ นี่พี่น้องถุงเสือ
ลำดับที่หนึ่ง
มีที่สร้างความหวังหลายดอกครับเพราะว่ามัน มาเสื้อรอบก้อนก็ลูกเขยก็มีค่อยถือได้ครับน้องกุดกวางแต่ว่าพอน้อยก็ยังคล่องใจกับมาคือเข้าแล้ว ไปลองมึงอีกกันนะสนอห้ามันอันนี้สน
ไปต่อ
ห่างหลายมือหลายเงินแล้วสนอ
จังใดต่อแล้วพ่อ พ่ออย่าฟ้าว <laughs>
อยู่หั่นก็ได้มีต้องลงก็ได้ ปลาตองเลยเลี้ยวเบิ่ง
อุ๊ยบ่พ่อ <laughs> ต้องเบิ่ง
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งน้ำบ่ทอดเกือบที่ล่ะมีทอดกระย่างมาเลยอย่าไปทอดได้ล่ะจานหอย เยียบเลย ฟองน้ำนั้นมีดูดดอกย่างออกมาแล้วลูก นี่มาแย่งกับพี่น้องเบิ่งปลาตองเขาบักงามเลย
คือเมื่อกี้ไสน่าสิย่างลงไปเอาเบิ่งปลาพ่อ
เจ้าเขาว่า ลงมีได้
พ่อให้ใช้เอาซะ
ตัก
โอ๊ยมันสิพันบ่ ใส่ล่ะ
คุณดิเห็นบ่ตัวปลานะแย่งไปคือเดไปเลยกอง
นี่จ้า นี่จ้า
วาบวาบน่ะน่ะ
ความสวยงามพุ่นน่ะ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 
อันนี้มีมันตองไก่ด้วยครับพี่น้องตองอีหลี
เอาตักพ่อ
อะไรตักแล้วหามันหลุดเนาะเบ็ดน้อยๆนึง แต่ว่าตักเนี่ยแล้วมันขานี่ ก็ ซ้อนๆเข้าไปนี่แหละ
พ่ออย่าหลุดไปต่อหน้าต่อตาเด้อ <laughs>
นี่โอ้โหปลาตองคืองามจัง
หาตืมให้ทรายแหน่ทรายสิไปทอดมัน
<laughs> ก็แล้วแต่มันละถือแล้วดูเนี่ย มันมาวิทน้ำแล้วได้ครับพี่น้องพุ่นนะจะให้เบิ่งความสวยงามของตัวปลาตอง
แต่มันบ่มีจุด
โอ้ยตัวโอนดีแล้ววะ มีแม่นตองกายลูกตองอีหลี
เริ่มมันละทรายเริ่มมันละ
คือมีได้กายสายพันธุ์ ปลาตองโบราณเฮา
ตอนย่างที่แรกแบบโอ้เหงาหงอย
ยามมา10หลังมีท่านเห็นเพลอ
<laughs>
<laughs> ลูกสาวเงาหงอยเลยพี่น้อง
อุตส่าห์ตื่นมาแต่เช้า
ธรรมดาละหาอยู่หากิน มีที่สร้างความหวังหลายเด้
เออทรายก็เข้าใจได้ก็คือได้บ่ได้ก็คือบ่ได้จ้ะ ไปเดินทางต่อไป
เลี้ยวไปเห็นตะขั้นกล้องของน้องพี่น้อง ยังบ่เนาะ
ย่างมาเคิ่งหนองยังบ่ทันพ้ออิหยังเลยจ้ะ
โอ้โหแนวเฮามีต้องการ
โอ้
เห็นแล้วบ่ลูก
เห็นล่ะ
ไปแย่งพี่น้องเบิ่งดูหัน เพื่อเป็นแนวนั้น
อย่าฟ้าวเด้อ
<laughs> น้องเอ้ยลายทำทายอยู่
เด้อพ่อ
นี่ดิ ตายถึงป่าถึงงูมึงอย่าล่อ มึงมีทันได้ตายบ่ ซอยเหลือมีได้เด้อมีได้มาเสืองูเด้มาเสือป่า เห็นบ่พี่น้องคนนะ
งูหยังล่ะพ่อ
อีนาคอนด้าอยู่ตามน้ำนะลูก อันนี้ป่าครับพี่น้องว่าอยู่ยามมันถือปลาคอ สอบตายเกล็ดรอนเพิ่นนี่แล้วมาคุมกินพุ่นนะเหงาเด้อพี่น้องหอดปุ๊
ตาย
ขาวๆหรืองูเด้ครับพี่น้อง เดี๋ยวพอน้อยละทอดคันเบ็ดก่อนไป โอ้ มาลักกินปลาดีกว่านี่ไหม
ตายไปแล้วพ่อ
เซ็ตถึงสอง
เสียชีวิตแล้วสอง
สูตรทีมเลยนะลุนเอาขึ้นถึงโคกทีม เอารถไก่
ไง
ห่างแสนอยู่
<laughs> ตอดใจซะเนาะ
ตอดดอกว่าแต่ยังไปบายห่างมัน คือปลาบูพี่น้อง บาท ใครอยู่งู
หลังจากที่เจองู
มีมาเห็นตัวนี้ ตัวโลอยู่นะ
อี
ปลาบูน้อยครับพี่น้อง ก็มีน้อยก็ดอดวะ ถือว่าใช้ได้ ปลาบูนี่มีค่อยตีงนี่ครับพี่น้อง ฮะตัวที่สามบันตัวที่สี่เอามีได้ครับบางอย่าง งูคือบ่ลูกคือขันหัก
บ่มีปลาตายอยู่ในหั้น ป๊า
แสดงว่าปลาดึงหักสินะโอ้รุ่นนี้มันงูกินมีได้ด้อน
ด ป๊าด จนคันเบ็ดหักเพาะ
<laughs> ขั้นเบ็ดหักพี่น้องพุ่นนะ
<laughs>
เราคิดว่าถืองูบ่เลยบ่ลูกย่างไปเบิ่งก่อนกันนะลูกคือขั้นเบ็ดคือกองเข้ามาในนั้น
ป๊าดตัวบักใหญ่หนึ่ง
อ๋อ ไข่อยู่ตัวงามอยู่
ตายโดนหรือตายนานหรือตาย
ตาย มีท่านได้เน่าลูกตายหึงอยู่แต่ไม่ทันเน่า
ตายขอนสิแจ้ง <laughs>
ประมาณนี้ละเดี๋ยวเบิ่ง
ป๊าดเราคือสิต่อสู้คักเนาะ
โอ้ยบืนจนสุดฤทธิ์คือเดียวแล้ว แต่ว่า ทนความเจ็บปวดไม่ได้
ทนพิษบาดแผลบ่ไหวแล้ว
โอ้ ขันเบ็ดว่ามันบีเติบมันแม่นตัวนี่หักเสย
<laughs>
ขันเจอปลาขาวมันมีอยู่แล้ว
เบิ่งพี่น้อง
มันหักครึ่งเลย
<laughs>
โอ้คือเฮามาเกี่ยวคักแต่ อ่ะบาน
โอ้บ่ได้ไว้ให้ลุ้นให้เบิ่งงามๆแหน่เนาะ
ขันมานั่งกระดินตามพี่น้องเบิ่งอย่างแล้วพุ่นนะ
พู้นน่ะ โอ้ย
ฮะดีกว่ามีได้เนาะลูก
อ้าว อะ ชมบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นจ้ะ หลังจากที่เจอปลาตาย พู้นจ้ะพระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วจ้ะตอนนี้น่าจะประมาณ 6:30จ้ะ มื้อนี้ทรายตื่นประมาณ 5:00เพื่อมายามเบ็ดกับพ่อจ้ะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน ซุ้มต้นยูคาลิปตัสจ้ะ ยามเบ็ดบ่ติดปลาก็ตะลิโตนตะลิโตนพ่อเด้อจ้ะแต่เลาก็มัก เลามักมาใส่ เป็นใดพ่อ
มันกินผักบุ้งอยู่พุ่นแม่ลูก
<laughs>
นมน้ำนมน้ำเนี่ย
มันเป็นหยังคือบ่กินฮวก <laughs>
ปลากินผักบุ้ง
มื้อนี้พ่อน้อยใช้เหยื่อฮวกเด้อจ้ะ ช่วงนี้ใช้เหยื่อฮวก
กบโตนมาบางอย่าง
<laughs> เตะกบ
พุ่นดิหลังตอนหน้าเห็นบ่กิ่งนวมๆเอากระตอกมาเฮ้อพ่อซะก่อนลูก
อะ
เนี่ยตกเด้นั่นแหละ
ไป
ย่างมาตามนี้เลย ไปนี่เด้อสายพ่อไปนี่
<laughs> ตกน้ำตาม
พ่อลงน้ำได้ยังไง
โอ้ยโอ้ย มีความดิ้นแบบรุนแรง
ปรุงขันเบ็ดก่อนเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวพอเดี๋ยวนะ ไอช่อน ช่อนลูกแม่มาแล้ว บื้ยมีความมั่นใจในกระตรอง
ครับ นี่ มันน้อยดีแล้วพี่น้องเลย
<laughs>
โอ้ตัวงามเลยเจ้าล่ะ
เกียงใส่ผักหอมคือแซ่บเนาะ
ขยับจังไรได้อลูกพอเรามันวางถึงนี้ ตัวเล็กนี่ปลาหนองกุดกวาง
เออมันก็เป็นสีนี้พอ
มันน้ำปลาแหนปลาพักได้ลูก เสียแต่ตัวใหญ่ตายเนาะลูก
แม่นอีหลีพ่อ
เดี๋ยวปลดเอากันเด้อครับพี่น้อง
แต่ว่าก็ดีกว่าไม่ได้
ไปเลยกัน ดีกว่ามีถือ
ลำดับที่5จ้ะ
แต่ว่าโอนได้ปลาหนองกุดกวางมันมีอึดแนวกินกินผักบุงเนา สอบอยู่กึบกึบ
นี่
เอาถุงกันเด้อพี่น้อง
เดินทางมาถึงสะพานคอนเวิร์ตแล้วจ้ะ ผู้ใดเป็นผู้ตั้งชื่อพ่อ
ฮะ
ผู้ใดเป็นผู้ตั้งชื่อ
เขาก็ห้องว่าสะพานคอนเบิร์ตอะไร
บรรยากาศตอนเช้าเช้า ได้ปลาก็ถือว่าหมานอยู่เดะล่ะใช่ปะ แต่ที่สุดก็คือได้บรรยากาศตอนเช้าจ้ะ
ห่างจะลุงพ่อสิทธิ์เลยได้ทำงานบ่เนาะปีนี้
<laughs> เพิ่นว่าอิหยังวะ
เย็บกูไปทางนึง
มันเป็นขี้เสนียง ย้อนมากางไอ้สะดุ้งไว้
ปีนี้เพิ่นละมีมากางไว้ทาบ่สิ เอาใส่หลังตัวหน้าเพราะว่าถือได้คันเบ็ดปีก
น้ำมีมาเลย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นั่นไปลงซื้อห้างจะลุงเลยห้อยห้างจะลุง ห้างจะลุงเธอบนแบบพญายปอม
อุ้ยไอช่อนลูกแม่อีกแล้ว
แต่ว่าเบิ่งแล้วตายบ่รู้นะ
นี่
มันมีดินไหมก็หรอวะ เห็นบ่
อาจจะตายนะไอช่อนปะ
มีดอกบ่ละห้างจะลุงผ้าสลุลงหันนี่ธรรมดาได้รู้
ก็ตกน้ำเท่านั้นแหละ
โอ้ก็แปลกว่าถือเป็นแปลนร้อนๆตายเสยวะ
นะจ๊ะ แบบว่าออกซิเจนตรงนี้อาจจะน้อยเพราะ
น้ำเปลี่ยนแปลงระบบ
แม่น
ป่าเปลี่ยนแปลงมีทัน
โอ้เสียดายเด้ตายอีกแล้ว
ตายคอรอพี่น้อง ระวังมือนเด้ น่ะเห็นบ่
บ่ทันได้เห็นอิหยังอยู่
<laughs>
<laughs>
ถึงไม่อยู่ค่าล้มหรือไม่ลูกไปกายแล้วนะ
เดี๋ยวหาหม้องลงก่อน
โอ้ที่
เบิ่งแหน่ <laughs> ใช่หมุดไปซะทีซะเดียว
จับดีๆเด้อมือนเด้อ พอเหลียวมาเห็น ถิงนวมๆอยู่ว่างหัน น่าจะเป็นปลาเสริมได้ลูก
เหรอ
นั่นแล้วเอากระต้องมาให้พอสักก้อนบาทนะ
ปลาเชื่อมหรือปลาดุก
ปลาเสริมโอ้ตัวใหญ่เด้ลูกสูสีเมื่อวานนี่นะ
เห็นปะ บัง
กล้องงามไหมลงให้พี่น้องเบิ่งเงี้ยลงมาดิมันสั่น
<laughs> อยู่ในหันเด้อจ้า
หรือห้องมาลุงตุงนาง
สวยงามเถอะพ่อ
ตักกันเด้อพี่น้อง
อุ้ยไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โอ้พ่อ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  <laughs> โอ้ย
นี่
หวาดเสียวนำเด้
โอ้ ปลาเสิร์ฟนี้มันตัวธรรมดาตัวนี้ไหม
อุ้ยตัวใหญ่มาก
มีแพ้น้ำยังทีเดียววะ
ป๊าด
โอ้พี่น้อง
โอ้พ่อพ่อพ่อ <laughs> อยู่ในนั้น
ถอยหลังลูกถอยหลัง
<laughs> เดี๋ยวเด้อ มื้อนี้การถ่ายทำอาจจะบ่ใกล้ปานใดเด้อจ้ะ
<laughs>
<laughs>
มากับลูกสาวเพิ่นลงไปมีได้ถนัดได้มีคือผู้ชายได้ครับผู้หญิง
นี
มัน่เธอมันสั้นมันเพลอหามือลงเพลเจ็บครับพี่น้อง
สวยงามมากๆจ้า
สวยงามปะครับ แต่ว่าตัวสีดำเนาะลูกมีขาวคือปลาน้ำยัง
ไอ้คนสีขาวๆเหลืองๆกินคือเก่า
โอ้ย
แซ่บ
แต่ว่าเบิ่งคือก็มีไม่ธรรมดาได้งามเลิก
ต้องจัดเมนูแกงหน่อไม้ส้มซะละ
คุณนะพี่น้อง
นี่จ้า
ตัวปลาเสริมโอ้
เอาใส่ถุงใส่ถุง กะมันอยู่เด้อล่ะพ่อพู้นน่ะปลาค่อใหญ่อ่างลางอยู่
แม่ละเกือบร้อยแล้วรุ่นนี้
<laughs> มาอีกหลังหนึ่งจ้า
ปลาเพิ่นแล้วลูกฮัน
จัก
มีเห็นบ่
มันตาย
ห่วย
มีหนวด
มันตาย
บ่รู้เดา
ห่วย ท่านมีนวดแสดงว่าปลาดุกได้ลูกเอ้ย
<laughs>
สิเหรออันกระตองมาให้พ่อก่อนเด้อ
อ่ะ
ห้ามันมีตายห้อยมีท่านได้ตาย
เออมันอ้าปากอยู่
หัดเจองาบๆอยู่ ปึ๊บ
โอ้ยอยากไปถ่ายไกลๆอยู่จ้ะ
จะลงนะลูกลงได้อยู่เด้แต่จับง่าไม่ดีๆ โอ้เลิกอยู่เด้
<laughs> บ่ไป
โอ้สวานไว้ก่อนละมีเห็นได้ตายลูก
เอาขึ้นมาลุ้นทั้งวีละ
โอ้โห
จะเห็นมันอยู่นิ่งอู้อู้ดิ้นแรงดิ้นแรงอุ้ยอุ้ยพ่อพ่อพ่ออู้
ตัวปลาดุกไหม โอ้โห
โอ้ my gosh
ปลาดุกไงพี่น้อง ไปถอยหลังขึ้นเทิงคือเก่าแล้วลูก
เดี๋ยวอย่าฟ้าวตั้งหลักก่อน <laughs> มาจ้า
ขึ้นเทิงขั้นคู่คือเก่าแล้วพี่น้อง มันสั่นครับแถวนี้
อุ้ยอุ้ยดีใจ <laughs> นี่ต้องปิ้งแล้วแหละ
โอ
ปิ้งลาบใส่บะม่วงส้มเพาะ
้ ตัวปลาดุกคือยาวอาลาดเถอะ
ใช้คิดเมนูให้เลยนี่ ปิ้งก้อยใส่บะม่วง <laughs> อุ้ยดีใจดีใจ
เอาแนวนั้นบ่ลูก
เริ่มสดชื่นละ
เดี๋ยว เปิดมาโหลดพี่น้องตัวปลาดุก
ใหญ่มากเลยนะเนี่ยพ่อ
นี่มันธรรมดา นี่ต้องหักแง่งมันหักแง่งแล้วมันตายไว
ตบหูมันหลด
ห้อยแม่นพ่อลูก
ใส่เลย
เดี๋ยวก่อนเด้อคอยจับคอยล็อก
เอามันสิกัดมือพ่อ
ดูละโอ้โห ตัวปลาไหมพี่น้องคุณ
อู้ใหญ่มากใหญ่มาก
ลุดกำขัดปลาดุก
คันซื้ออยู่ตลาดที่เขาย่างขายอัน50 บาทนะ
สับนี่บ่ลูก
แต่ว่าเป็นปลาดุกอันนั้นเด้
ตลาดบ่เอาไปเลยก็ปลาดุกเล้ง
แม่น แม่นแต่ว่าคันปลาดุกนาเราก็หลายบาท
บ้านเฮาห้อง ว่าเกือบร้อยแล้วตัวนี้ก็ได้
ใส่ถุงพ่อใส่ถุง นี่กะรอมาใกล้จะครบรอบน้องแล้วจ้ะมื้อนี้ใส่ได้ย่างออกกำลังกายประมาณ พอรอบน้องมันจักกิโล
อ้อมหนองประมาณกิโลหนึ่งลูก
โอ้มื้อนี้ใช้ย่างออกกำลังกาย1 กิโลจ้ะ หลังจากที่มันมีงูกินเบ็ดแล้วมันมีงูเลื้อยผ่านหน้าพร้อมเด้อพ่อ
หมานเลยแล้วบ่
ทรายรู้สึกว่าทรายจะหมานทรายก็เลยหมาน
ถือว่าโชคหมานพี่น้องเอ้ย
มีงูดำตัวหนึ่งเลื้อยผ่านหน้าทรายพร้อม
โชคโชคเลยล่ะบ่
<laughs> เอิ้นเอาโชคอย่างเดียวทราย <laughs>
ลงไปท่านี้ก่อนเด้อยังมีหลายเด้อบัด
ใกล้จะหมดแล้วจ้า
ประมาณ6 7หลัง8หลังนี่ละ
ไป ขออีกจัก4 ตัว <laughs> ไหน ไปดูหลังนี้สิ
มาได้ก็โคกทะเล
นี่สิเหรอ
นี่ดิตัวหน้าพอ
ใส่ยางไปได้บ่
ปลาน้อย ทาอยู่พุ่นละลูกตัวมีใหญ่ปลาเลย
โอ้ แต่กระดิ่นอยู่เด้
ดินดีอยู่
เอาบ่กระตอง
มีใช้ก็ได้ลูกปลาเข็ง
<laughs> เข้ามา ตัวละ150,000บ่
โอ้ ปลาเข็งแม่บักใหญ่
ว้าว พ่อถือมา พ่อถือมา พี่พ่อมาแกงน้ำพี่
ลูกสาวมาน้ำมีได้เด้อพี่น้องห้อยจุ่มลงแล้วมีรุดบ่ลูก
เอาก็ต้องลุ้น เอาพี่
<laughs> ลูกสาวเยอะพี่น้องลุ้นการดิ้นของปลาเข็ง
มาไกลๆใช่พี่
<laughs> เนี่ยมันเมื่อยแล้วลูกนะ
นี่จ้า
งูงักงูงักอยู่
ตัวละ150,000ซ้ำของพ่อรุ่นบ่ หลังใกล้จะสุดท้ายแล้วจ้ะ
ยังหลังนึงครับพี่น้อง ต่อหน้านี่ละซึ่งเป็นเอาเลย
มันสุดท้ายบ่ได้บ่
ตอนนี้แน่ทีเดียวแล้ว
<laughs> มีแหน่เจอ
คือว่าลูกมีสมอยอยู่ โอ้ยมีคือเราพี่น้องเลย
เมื่อ
เนี่ยก็มีร้อนหลัง
<laughs> สุดท้ายแล้วบ่พ่อ
แม่นลูกเพิดล่ะ อย่าเพิดผู้หลังเลยเด้อ
เอาก็เมื่อ
ไปวันนี้กลับเข้าบ้านได้ครับพี่น้อง
อ่ะถึงบ้านแล้วจ้ะ
มาหอดบ้านแล้วได้พี่น้องบ้าน
เอาจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ช่วย
เก็บป่าพี่น้องเบิ่งกันนะบ้าน
ผู้ซอยหยังเนี่ย
ท่านผู้ช่วยสท
เลขาเลขา
โอ้โห
โอ้
มาเบิ่งปลาดุกใหญ่พี่น้องเลยโอ้มีท่านในเมดได้พี่น้อง
ยโอ้โอ้
ยังปลาเข็งใหญ่
แม่ละ 150,000
ปลาเข็งเบา
ปาด แม่ใส่หมานบ่
ปลาอันนี้เด้
ปลาอันเลือ
ปลาอันตองสิได้เฮ็ดไว้อีกบ่เฮาบ่ทันได้ตายบ่เฒ่า
สดๆนี่แหละครับพูดนะ
เฮ็ดตัวจั่งสิพอถอนมันใส่
แม่นเพราะว่าให้ลงแล้วตัวหนึ่ง
ปลาอะไรนี่มีเลย
เมื่อวานเอาให้ตาสมจิตไปลาบตัวหนึ่งจ้ะ
ทอดมันปลาตองไก่
ไปลงเงาะซั่น
สงสัย มันไข่เด่นนะลูก
เอา
โอ้ปลาเสื่อมเฮาคือคักแต่ว่า
เราได้หาเหยื่อไปเลยเนาะไปเสือปลาตองเหยื่อลูกปลาคอวะเนาะ
พักผ่อนพ่อ
แล้วเฮาสิไปเอาไสปลาคอยามนี่
เห็นไว้แน่อยู่ดิ จะอ่อนแต่ตัวนี้แล้วพี่น้อง
ใส่เสื้อยังเอา
ตอนแรกทรายบอกว่าให้ถอดเสื้อตัวนี้ทรายรู้สึกว่าจะบ่หมาน
แง่งพี่น้องมันคือเนี่ยมันงามเลย
แต่มันก็หมาน
ตัวประเสริม
หลังจากงูเลื้อยผ่านหน้าทรายอะแม่หมานเดะ
สุดยอด ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบ่อนเด้อครับ
ผมก็ไปตัดได้แล้วได้ไส
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม
<laughs>
ถึงแม่ปังเธอลูกสาวแต่ว่าเป็นอย่างบ่ลูกสาวหรอวะ
ท่านผู้ช่วยท่านผู้ช่วย
ผู้ช่วยสท
ขอบคุณหลายๆครับ
<chuckles>
ขอบคุณค่ะ
โอ้ถือว่าหมานี่ได้เนาะคนพี่น้อง
ให้เห็นหน้าทรายนำแหน่ ขอบคุณค่ะทรายหมานค่ะ <laughs> ต้องมีฉายาใหม่แล้วทราย
ท้องมือแล้วค่ะ เอาใส่ถุงมา
อ่ะเบิ่งอีกเบิ่งอีกเบิ่งอีก อื้อฮือ
อือหือ